สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูผึ้งจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการหาหรมหรือการหาตัวหารร่วมมากนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการหาอยู่ทั้งหมด 3 วิธีนะคะ นั่นก็คือการหาตัวประกอบร่วม การแยกตัวประกอบและการตั้งหารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละวิธีกันนะคะ เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างการหาหรมกันนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือให้เด็กๆหาตัวหารร่วมมากหรือหรมนะคะของ 9 18 และ 36 ค่ะ โดยวิธีแรกที่เราจะใช้ก็คือ การหาตัวประกอบหรือตัวหารร่วมนั่นเองค่ะ เราก็มาดูทีละตัวนะคะลูก ตัวประกอบของ 9 คืออะไรบ้างคะใครตอบครูได้บ้าง ตัวประกอบของ 9 คืออะไรบ้าง วิธีการหาตัวประกอบก็สอนไปแล้วเนาะ1เลย 1 คือเป็นตัวประกอบของจำนวนทุกจำนวนอยู่แล้วนะคะ ต่อไป 2 ได้ไหมลูก 2 อะไรได้ 9 ไม่มี 3 อะไรได้ 9 มีไหมคะ3คูณ3ใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงมันคูณตัวมันเอง3คูณ3เราก็นับว่าอันนี้คือคู่กลางแล้วนะคะ ตัวต่อไปค่ะเราก็จับคู่ 1 กับ 9 ได้เลย ดังนั้นตัวประกอบของ 9 มี 3 ตัวคือ 1 3 9 นะคะ ทีนี้มาหาตัวประกอบของ 18 บ้างค่ะ ตัวประกอบของ 18 ก็มี 1 2 ได้นะคะ 3 ได้ไหม ได้ 4 ได้ไหมคะ 4 อะไรได้ 18 ไม่มี 5 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ 6 ได้ไหม 6 ได้นะคะ ทีนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า3คูณ6อยู่ใกล้กันแค่นี้3คูณ6ได้ 18 ดังนั้นอันนี้คือคู่กลางนะคะ จับคู่กลางก่อนเลยค่ะ จากนั้น 2 ค่ะ 2 2คูณแล้วได้ 18 2 9 18 นะคะ แล้วก็ 1 คูณกับ 18 ได้ 18 นี่คือตัวประกอบของ 18 ทั้งหมดนะคะ 1 2 3 6 9 18 ต่อไปมาหาตัวประกอบของ 36 กันบ้างนะคะ มี 1 แน่นอน 2 ก็ได้ 3 ก็ได้ 4 ก็ได้นะคะ 5 5 ไม่ได้ละ 6 ได้ไหม6 ก็ได้ พอดีว่า 6 6 ได้ 36 ใช่ไหม 6 แสดงว่า 6 นี่แหละมันเป็นคู่กลาง 6คูณ6ได้ 36 มันคูณตัวมันเองนะคะ เราก็จับคู่ต่อไปได้เลยค่ะ 4 คูณกับอะไรได้ 36 คะ 4 9 36 นั่นเอง 3 คูณกับอะไรได้ 36 32 เป็น 36 นั่นเอง 2 คูณกับอะไรได้ 36 คะ ก็ 18 นะคะ แล้ว 1 คูณกับตัวมันเองก็คือ 36 นี่ก็คือตัวประกอบทั้งหมดของ 36 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาหาตัวประกอบร่วมนะคะ ก็คือตัวประกอบที่มันมีเหมือนกันเลยทั้ง 3 จำนวนนี้แหละนะคะ มีตัวแรกเลยคือ 1 มีเหมือนกัน 3 มีเหมือนกันนะคะ 3 มีเหมือนกัน 9 มีเหมือนกัน นะคะ ต่อไปมีอีกไหมที่มันเหมือนกันทั้ง3ตัว ไม่มีแล้วเพราะตัวประกอบของ 9 หมดแล้วไม่มีตัวอื่นอีกแล้วนะคะลูก ถ้ามันมีตัวอื่นที่เหมือนกันอีกลูกก็วงมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ในกรณี 3จำนวนนี้เราจะได้ว่าตัวประกอบร่วมหรือว่าตัวหารร่วมของ 98 และ 36 เนี่ยก็คือ 1 3 และ 9 ค่ะ 3 ตัวนี้คือตัวประกอบร่วมนะ แต่เราต้องการหาตัวหารร่วมมาก เราก็ต้องเอาตัวที่มากที่สุดก็คือ 9 นั่นเองค่ะ จะได้ว่าตัวหารร่วมมากคือ 9 นะคะ ดังนั้นหรม.ของ 98 และ 36 นั่นก็คือ 9 ตอบแล้วค่ะ ค่ะมาดูวิธีที่ 2 กันนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ แต่การแยกตัวประกอบอย่างที่ครูผึ้งสอนในคลิปก่อนๆนี้นะคะ มันจะมีการเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังด้วย แต่ในการหาหรม.เราจะแยกตัวประกอบโดยไม่เขียนในรูปของเลขยกกำลังนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะ ก็คือ 9 นะคะ เรามาแยกตัวประกอบของ 9 การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปของการคูณกันของตัวประกอบเฉพาะนะคะ 9 แยกตัวประกอบออกมาได้เป็นอะไร เขียนมา 18 แยกตัวประกอบออกมาได้เป็นอะไร เขียนมานะคะ และ 36 แยกตัวประกอบออกมาได้เป็นอะไร ซึ่งตรงนี้ครูผึ้งจะชอบ คิดโดยใช้แผนภาพต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวครูผึ้งจะมาทดไว้ฝั่งนี้นะคะ ถ้าสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือว่า เราคิด อยู่ในมโนของเรานะคะลูก ว่า มันแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นอะไรบ้าง แล้วเราก็เอาคำตอบตรงนี้ไปเขียนลงไปตรงนี้นะคะ มาดูตัวแรกเลย 9 เนาะ 9 ค่ะ ใช้แผนภาพต้นไม้แยกออกมา แยกตัวประกอบนะคะ ได้ 3 คูณกับ 3 ซึ่งมันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วทั้งคู่ เอาปลายกิ่งมาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ได้แล้วว่า 9 เท่ากับ 3 คูณ 3 แยกตัวประกอบออกมาได้อย่างนี้นะคะ ต่อไป 18 ค่ะ 18 แยกออกมาได้เป็น ครูเอา 3 ก็ได้ 3 กับ 6 ก็ได้นะคะ 3 แยกออกมาอีกค่ะ ก็ได้เป็น อ้าว แยกไม่ได้แล้ว เพราะว่า 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนั่นเองนะคะลบก่อน 6 ค่ะ 6 ตัวนี้แยกออกมาเป็น 2 กับ 3 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ปลายกิ่งออกมาแล้วค่ะ นั่นก็คือ 18 เท่ากับ 2 คูณ 3 คูณ 3 นั่นเอง ไม่ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ต่อไป 36 ค่ะ 36 แยกออกมาครูแยกออกเป็น4คูณ9ได้36ก็แล้วกัน มันแยกต่อได้ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ แล้วก็แยกต่ออีกค่ะ 4 ก็คือ2คูณ2 9 ก็คือ3คูณ3ดังนั้นปลายกิ่งของมันก็คือ2คูณ2คูณ3คูณ3นั่นเองเขียนมาตรงนี้นะคะ ได้2คูณ2คูณ3คูณ3เอาละทีนี้พอเราแยกตัวประกอบออกมาได้แล้ว เราจะมาวงตัวเลขที่มันเหมือนกันทั้ง3บรรทัด มันต้องเหมือนกันทั้ง3บรรทัดนะลูกถ้าเป็นห.ร.ม.นะคะมาดูค่ะ ตัวไหนเหมือนกันบ้างเนี่ย มี3นี่ใช่ไหมลูก นี่ก็มี นี่ก็มี นี่ก็มีวงนะคะ วงรวมให้มันเป็นตัวเดียว มันจะอยู่ไม่ตรงกันก็ต้องวงแบบนี้นะลูกนะ ต่อไปค่ะ มีอีกไหมที่มันเหมือนกันทั้ง3บรรทัดเลย ก็คือ3อีกตัวหนึ่งข้างหลังนะคะ วงอีกหนึ่งรอบ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นพวกนี้มันรวมกันเป็น3ตัวเดียว อันนี้ก็รวมกันเป็น3ตัวเดียวเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ว่าห.ร.ม.ของ 9 18 และ 36 เท่ากับ 3 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ นั่นก็คือเท่ากับ 9 นะคะ อันนี้ก็ตอบแล้วนะคะ เหมือนกับคำตอบเมื่อกี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวิธีการตั้งหารค่ะ เด็กๆหลายๆคนเนี่ยชอบวิธีนี้นะคะ ซึ่งการหารเนี่ยมันต้องหารให้ได้หมดทุกตัวนะคะ นี่คือข้อแม้ของห.ร.ม.ค่ะ และในการคูณขั้นสุดท้ายเนี่ยให้คูณเป็นตัว i ตอนนี้เด็กๆอาจจะยังงงอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ก็คือเราจะหาตัวหารร่วมมากของ 98 และ 36 นะคะ เราก็เอาทั้ง 3 จำนวนนี้มาตั้งหารเลยค่ะ เป็นหารสั้นนะคะ เด็กๆดูนะคะว่ามีจำนวนไหนบ้างที่หารได้หมดทั้ง 3 ตัวนี้ นี่เงื่อนไขข้อแรกนะคะ ต้องหารได้หมดทุกตัวแล้วก็มาดู ถ้าท่องสูตรคูณแม่3เนี่ย แสดงมันก็จะมีทุกตัวเลยใช่ไหมคะ อยู่ในแม่3 ดังนั้นเราก็เอา 3 หารค่ะ 3 นะคะ 3 3 9 3 6 18 นะคะ และ 32 เป็น 36 ค่ะ ดูต่อค่ะ มีอะไรที่หารได้ทั้ง 3 ตัวบ้าง เหมือนเดิมเลย 3 ใช่ไหมคะ เราก็เอา 3 มาหารต่อค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 4 12 เหลือเศษมาแบบนี้นะคะ มีจำนวนไหนไหมที่มันหารได้ทั้ง3จำนวน ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเราก็จะจบเท่านี้ละค่ะ ไม่หารต่อนะ จบเท่านี้นะคะ สุดท้ายแล้วหรม.เราจะคูณเป็นตัว i นะคะ ก็คือเราจะคูณแค่ตัวข้างหน้ามันแค่นี้ค่ะ คูณเป็นตัว i นะคะ เอาแค่ตัวที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ จะได้ว่า หรม.ของ 9 18 และ 36 เท่ากับ 3 คูณ 3 นะคะ หรือเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะคำตอบก็คือเหมือนกันทั้ง 3 วิธีนะคะ เด็กๆสามารถเลือกวิธีที่ชอบได้เลย แต่ถ้าเลขเยอะๆเนี่ย ครูผึ้งก็แนะนำให้ใช้วิธีการตั้งหารจะง่ายที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูวิธีการตั้งหารในกรณีเลขเยอะๆอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการตั้งหารอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวอย่างนี้ครูผึ้งก็เลือกใช้ตัวเลขเยอะๆหน่อยเนาะ จะได้เจอโจทย์ที่แบบหลากหลายนะคะ จงหาตัวหารร่วมมากของ 48 60 และ 108 ค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งหารกันเลยนะคะ 48 60 108 นะคะ ถ้ามันเป็นเลขคู่แบบนี้เอา 2 หารได้เลยค่ะ 2 นะคะ 2 2 4 2 4 8 นะคะ 2 3 6 2 0 0 2 5 10 2 4 8 ค่ะ ต่อไปค่ะลูกดูตัวเลขแล้วเอาอะไรหารได้ เป็นเลขคู่นะคะ ก็เอา 2 หารได้อีกนะคะ หรืออาจจะเอา 3 หาร เอาตัวไหนหารก็ได้ แต่ขอให้หารกันได้ทั้ง 3 ตัวนะคะ เอา 2 หารอีกทีนึงอ่ะ 2 1 2 2 2 4 นะคะ 2 คูณ 15 ได้ 30 2 คูณ 2 เป็น 4 เศษ 1 ตรงนี้นะคะ เศษเล็กๆ รวมกับ 10 รวมกับ 4 กลายเป็น 14 2 7 14 ได้แบบนี้นะคะ มีอะไรหารได้ทั้ง 3 ตัวอีกไหม รู้สึกว่าจะเป็นสูตรคูณแม่ 3 ใช่ไหมคะ เลขคุ้นๆแบบนี้นะคะเอา 3 หารค่ะ 3 4 12 3 5 15 3 9 27 นะคะ ลูกดูตัวที่เหลือ มีอะไรที่สามารถหารได้ทั้ง 3 ตัวอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเราก็จบแค่นี้เลย สุดท้ายเราจะต้องคูณเป็นตัว i ใช่ไหม เราก็เอา 3 ตัวนี้ค่ะ มาคูณกัน จะได้ว่า หรม.ของ 48 60 และ 108 คือ 2คูณ2คูณ3หรือเท่ากับ2คูณ2เป็น4 4คูณ3เท่ากับ12นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างของการหาห.ร.ม.นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆนะคะ จะช่วยให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้น ครูผึ้งก็จะดีใจมากเลยค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ